ความร้อนคือหนึ่งในกรรมวิธีที่ทำให้อาหารเปลี่ยนรูป ทั้งจากการปรุงให้สุกหรือการแปรรูปเพื่อยืดอายุและถนอมอาหาร และเทคนิคที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ retort แต่ว่ามันคืออะไร
จริงๆแล้วคำว่า retort อะมันก็คือเครื่องฆ่าเชื้อ หรือหม้อฆ่าเชื้อภายใต้แรงดัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็คืออุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการแปรรูปด้วยความร้อนต้องใช้ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้ออาหารซึ่งบรรจุในภาชนะที่ปิดสนิทอะค่ะไม่ว่าจะเป็นขวดเป็นถุงเป็นแก้วถุงก็ต้องเป็นถุงทนความร้อนสูงด้วยนะคะ ซึ่งต้องใช้อุณหภูมิสูงกว่า100องศาเซลเซียสเนี่ยแหละค่ะมันคือ retort
ใช้ไอน้ำเป็นตัวกลางในการที่จะฆ่าเชื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการนะคะก็คือเอาบรรจุเอาอาหารใส่เพราะสมัยก่อนต้องใช้เป็นกระป๋องนะคะ อันนี้จะเหมาะกับกระป๋องมากที่สุดแล้วอย่างอื่นไม่ได้นะคะ เอากระป๋องใส่เข้าไปในตู้เป็นหม้อ retort นะคะ แล้วก็เดินปล่อยไอน้ำไล่อากาศข้างในออกก่อนนะคะ ข้างในก็จะมีแต่ไอน้ำไอน้ำเนี่ยค่ะ ไอน้ำเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงอยู่นะคะ ในการแลกเปลี่ยนทำให้ผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ มันภายใต้ความดันค่ะ เนื่องจากว่าปกติเนี่ยน้ำมันจะเดือดได้ที่อุณหภูมิ100องศานะคะ แต่ไอน้ำเนี่ยค่ะจะสร้างความดันภายในหม้อค่ะให้เกิน 1 มากกว่ามันความดันบรรยากาศ มันเลยทำให้น้ำภายในอะค่ะ มันก็ไม่เดือดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนที่อยู่ในหม้อค่ะ ก็จะทำการฆ่าเชื้อออกไป ความดันที่อยู่ในหม้อเนี่ยค่ะ มันจะขึ้นอยู่กับไอน้ำอย่างเดียวนะคะ ทีนี้แต่วิธีการแบบนี้มันจะไม่สามารถใช้ได้กับบรรจุภัณฑ์อื่นๆนะคะ ถ้าเราใส่ถุงอะค่ะ retort pouch เข้าไปใน steam retort อะค่ะ พอเราปล่อยไอ้น้ำเข้าไปนะคะ ถุงก็เริ่มพอง พอง เราไม่สามารถควบคุมความดันได้เลย เนื่องจากความดันที่อยู่ในหม้อมันขึ้นอยู่กับความดันของไอ้น้ำเป็นหลัก เพราะฉะนั้นวิธีเนี่ยทำสักระยะหนึ่งถุงก็จะแตก <laughs> นะคะ มันก็จะไม่เหมาะ ก็มีการพัฒนาจากตัวไอ้น้ำอะค่ะ มันเป็นน้ำ คราวนี้เป็น retort น้ำแทน เราจะเรียกว่าเป็น water retort นะคะ
เทคนิคการใช้ความร้อนสูงในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์เพื่อถนอมอาหารในภาชนะแบบปิด หากจะเรียกให้ตรงตัวจริงๆนั้น คืออะไร
Sterilize กับ Pasteurize นี่คือกระบวนการในการฆ่าเชื้อในการแปรรูปอาหารด้วยความร้อน ซึ่ง Pasteurization เนี่ยจะใช้อุณหภูมิต่ำไม่ได้ทำลายเชื้อทั้งหมดทำลายเชื้อก่อโรคนะครับแล้วก็จุลินทรีย์บางส่วนที่ทำให้เกิดการเสื่อมเสีย เพราะฉะนั้นอายุการเก็บมันจะสั้น แต่ว่า Sterilize นี่คือใช้ความร้อนสูงสูงกว่าน้ำเดือดนะครับก็ สูงกว่าน้ำเดือดก็คือสูงกว่า100องศาเซลเซียส sterilization ที่เคยทำนะครับก็115องศา เวลาอาจจะนานหน่อยถ้าเกิด121เนี่ยเวลาอาจจะสั้นลงหน่อยก็แล้วแต่ชนิดของอาหารแล้วแต่ชนิดของบรรจุภัณฑ์
การถนอมอาหารหรือการฆ่าเชื้อด้วยการ retort นั้น ก็คือการทำ sterilize นั่นเอง แล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างล่ะ ที่เหมาะสมกับการทำ retort
ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเนาะกินมาตั้งแต่เด็กเลย อย่างเช่นปลากระป๋อง <chuckles> ปลากระป๋องของบรรจุกระป๋องผักกาดกระป๋อง เนี่ย พวกนี้ทั้งหลาย แต่ณปัจจุบันนี้มันก็มีมากกว่า มันมีมากกว่าที่จะเป็นปลากระป๋อง เพราะเดี๋ยวนี้พวกน้ำซอสสำเร็จรูป อาหารสำเร็จรูปนะคะ ไม่ว่าจะบรรจุอยู่ในขวดในกระป๋องหรือในถุงนะคะ หรือแม้กระทั่งข้าว เนี่ย ก็มีที่สามารถที่จะอยู่ข้างนอกได้ โดยที่จะต้องผ่านไอ้เครื่อง retort นี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้หลากหลายมากเลยค่ะ แต่ถามว่าถ้าถามนะคะว่าอะไรอย่างที่บอกค่ะ retort เนี่ยใช้ความร้อนนะคะ แล้วมีข้อจำกัดเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสีกลิ่นรสโดยเฉพาะหลังเก็บรักษา ยิ่งเก็บรักษานานสภาพอาหารจะเปลี่ยนแปลงค่ะ บางทีจะถึงจุดที่ผู้บริโภคไม่โอเค
และบทสรุปของการใช้ความร้อนในการถนอมอาหารก็คือ การฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ให้ตายไป